ค่ะ
ก็คือเหมือนกับวัดเขาก็มีที่อยู่แล้วเพียงแต่เราอยากจะว่าถ้ามันได้ตรงส่วนนี้มาจะได้ขยับขยายสถานที่เป็นที่ปฏิบัติธรรม
เป็น ที่ปฏิบัติธรรมนะคะ
นะครับเพราะโครงการเรากล่าวว่าจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมให้แต่ละท่านเนี่ยไปถือศีลที่นั่นเงียบวิเวกหวงเหวงดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นสัปปายะที่ดีมากมีถ้ำอยู่ด้านบนด้วย
ค่ะ
ท่านใดที่ว่าคิดว่าเจ๋งว่าแน่เข้าไปได้เลยจะมีปู่ขาวอยู่ข้างบน
ค่ะ
ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างจะมีปู่ดำ นะครับท่านเวลาใครที่ไปถือศีลปฏิบัติดีๆเดี๋ยวท่านจะมาคุยด้วย
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นนี่ก็พูดบอกกล่าวกันทางด้านเกี่ยวตรงนี้
ค่ะหมดหรือยังคะ
หมดแล้วนี่จะถามอะไร
ค่ะแล้วเดือนมกราดีไหมคะ
มีครับพวกเวลาก็คือนู่นเลยไปที่
ค่ะ วันที่ 15
15 16 17 วัดไทรย้อย
ค่ะ งานไหว้ครูพระครูบาชัยมงคล
นะครับ ครูบาชัยมงคลนะครับเห็นว่างานมงคลเราเยอะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ท่านใดที่อยู่ทางภาคเหนือหรือทางนั้นนะครับได้แล้วชมข่าวสารอะไรก็ช่างไปรับตรวจดวงชะตากับทีมงานของเราได้เช่นเคยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็งานนี้เป็นพิธีไหว้ครูมีการกวนน้ำว่านนะคะ
ส่วนน้ำมันนะครับ
ค่ะ น้ำมันนะคะและอาจารย์สะพาน
โดยครูบาท่านจะลงไปในน้ำมันเดือดๆนะครับ
ค่ะ อันนี้
โดยผมมีหน้าที่คนให้พระอาจารย์หมุนเล่นนี่ดีๆนะ
ค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ไปร่วมงานบุญของเราได้นะคะรายละเอียดเข้าไปในเว็บไซต์ masteryak.net ได้นะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้นรายละเอียดต่างๆหรือว่าสิ่งอะไรเรามีอยู่ในนั้นนะครับวันนี้ต้องโปรโมทหน่อยนะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่11 ธันวาคมพุทธศักราช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2552 ตรงกับแรม 9 ค่ำเดือนอ้ายปีฉลูวันนี้ดาวจันทร์อยู่ราศีกันนะครับซึ่งมีดาวเสาร์รออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปทางทิศที่พระจันทร์ขึ้นจะเห็นดวงดาวเสาร์
ค่ะ ดาวเสาร์อยู่ใกล้ๆกับพระจันทร์
ขึ้นอยู่ใกล้ๆ แต่ดาวเสาร์นี่จะเห็นเป็น ที่เรียกว่าแสงเล็กๆอยู่ไกลนิดเลย
ค่ะเพราะอยู่ไกลนะคะแต่อยู่ทิศเดียวกันกับดาวจันทร์
ครับอยู่ไกลนะครับสีจะออก ก็ออกคล้ำๆหรือมัวๆดำๆเพราะเสานี่เขาจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นฝุ่นเป็นวงแหวนนะครับเพราะนั้นตอนนี้ถ้าทางเรียกเขาเรียกว่าเข้าวงจันทร์เสาเข้าวงจันทร์ก็คือเหมือนเสากับจันทร์อยู่ด้วยกันมาทับกันอะไรกันลักษณะแบบนี้
ค่ะ คือยังไงคะอาจารย์ อ๋อค่ะ มีอิทธิพลอะไรทางโหราศาสตร์ไหมคะอาจารย์
ทางโหราศาสตร์ก็คือเด็กที่เกิดวันนี้ต้องระวังปัญหาเรื่องสุขภาพชีวิตมักจะต้องเหนื่อยยากลำบากหน่อยกว่าจะประสบความสำเร็จถ้าเป็นดวงหญิงก็พับเรื่องความรักเรื่องคู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเกิดมาจากพัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดหรือครอบครัวนะจะได้ดีต้องไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลถ้าเป็นดวงผู้ชายเกิดมาก็จะไม่ได้อยู่กับครอบครัวเช่นกันนะครับเพราะนั้นจันทร์ตอนนี้เขาเรียกว่าก่อจิตระเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับนักกษัตริย์ที่13นะครับเพราะนั้นนักกษัตริย์อันนี้นะครับเทสาตีเนี่ยเขาเรียกว่าได้ดีต้องไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอาชีพทำเหมาะแก่การค้าขายนะครับและอย่างหนึ่งจะมีปัญหาเรื่องความรักก็คือราศี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นักกษัตริย์เทสาตีแห่งฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นเทสาตีเนี่ยเขาเรียกว่าทำงานตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบความรักมักจะเจอรักซ้อนที่ชู้สาวๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นดวงสุภาพสตรีด้วยแล้วก็จะเข้ากฎแห่งกรรมอันนี้นะครับนี่ก็คือเกี่ยวกับวันนี้และอย่างหนึ่งตอนนี้อาทิตย์ศุกร์นะครับอยู่ด้วยกันอยู่ราศีพิจิก
ค่ะ ทำได้ทุกอย่างค่ะ ค่ะ ค่ะ อาทิตย์ศุกร์อยู่ร่วมกันค่ะ
นะครับตัวนางพุธกับราหูยังอยู่ด้วยกันที่ราศีธนู
ราศีธนูค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องดินฟ้าอากาศยังเย็นหรือยังหนาวอยู่นะครับเนื่องจากว่าไอ้พุธกับไอ้ศุกร์มันยังไม่เจอกัน
ค่ะ
อาทิตย์ยังไม่เจอไอ้ศุกร์ไอ้พุธนี่ยังไง ฝนฟ้ายังจะ
ก็ยังไม่ตก
ไม่ตกแต่ว่าน้อย
ค่ะ น้อยนะคะ
เนื่องจากมันมีดาวศุกร์อยู่
ค่ะ
ถ้าหากว่าดาวศุกร์อยู่ทิศหนึ่งพุธอยู่ทิศหนึ่งอาทิตย์อยู่ตรงกลางองศาห่างกัน10องศาขึ้นไปนี่ฝนไม่ตกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้จะเห็นว่าไอ้ศุกร์อยู่ด้วยท้องฟ้าก็เลยจะหลัวหน่อยอากาศก็
มีหมอกหน่อยๆใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
นะครับส่วนทางภาคใต้ก็จะมีฝนเล็กน้อยนะครับส่วนทางเหนือลมยังมีอยู่นะครับเนื่องจากราหูเนี่ยอยู่ธาตุไฟนะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังเกี่ยวกับฟืนไฟด้วยช่วงนี้นะครับอากาศจะแล้ง
ค่ะ ขึ้นไปนะคะ ค่ะ
นะครับเพราะราหูเนี่ยคือโลกของเราโลกของเราคือราหูมาอยู่ราศีธนูธาตุไฟมันจะทำให้แล้งเพราะนั้นช่วงนะตอนนี้เขาเรียกว่าน้ำขึ้นฝนตกกลับมาเลยครับปีหน้าฝน
คือราหู
จะแล้ง
เมษานี้จะแรงนะคะ
หลังเมษาครับอากาศจะแล้งนะครับเพราะนั้นน้ำ
ค่ะอิทธิพลของดาวราหู
นะครับเพราะนั้นกักน้ำไว้และเราอย่างเราควรจะดูแลต้นน้ำด้วยก็คือดูป่านั่นเองถ้าเราไม่มีป่าความชุ่มชื้นไม่มีฝนก็ไม่ตกมนุษย์ก็ต้องรับกรรมแห่งที่กระทำไว้การกระทำของคนคนกลุ่มหนึ่งแต่ทำคนเดือดร้อนเป็นคนจำนวนมากนะครับผลแห่งกรรมไม่ไปไหนหรอกภายในโลกนี้ไม่มีใครเอาสิ่งออกจากโลกนี้ไปได้เพราะนั้นเราอยู่เขาให้ใช้เพราะนั้นใครอยากให้ใช้อยากทำอะไรใช้ใช้เสร็จก็ต้องทิ้งไว้ในโลกนี้เพราะนั้นการเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับนี่ก็คือเรื่องของดินฟ้าอากาศของประเทศไทยเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับก่อนที่เราจะพักแต่เรามีอะไรวันนี้มีดวงให้ดูเนื่องจากว่า
มีดวงตัวอย่างให้ดู
ทางบ้านอยากจะชม
ค่ะ
ให้ดูได้
อันนี้นะคะดวงตัวอย่างนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูนะคะ
นะครับ ดูเลย นะครับนี่คือดวง ชะตาที่เห็นขึ้นมาอันนี้นะครับนี่คือดวงชะตาบุคคล
ค่ะ
นะครับถ้าหากว่าเป็นดวงของ ดาวโคจรนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าตำแหน่งของดวงดาวที่ผมให้ดูนะครับในดวงในนี้ดวงคนนี้ก็บอกว่าเป็นดวงชายนะครับเกิดวันอังคารที่4
ค่ะ ค่ะ
ธันวาคมนะครับ <coughs> จะเห็นว่าตำแหน่งของดวงดาวที่เห็นอยู่เนี่ยตามจักรราศีส่วนไอ้ที่เขียนเป็นสีน้ำเงินนี่ก็คือองศาดาวที่อยู่ในแต่ละราศีนะครับจะเห็นว่าดวงนี้ไม่มีลัคนาเนื่องจากไม่มีเวลาเกิด การไม่มีเวลาเกิดนั้นผมจะใช้ดาวอาทิตย์นะครับเลขหนึ่งเนี่ยเป็นตัวทาย
ค่ะแทนลัคนาแทนค่ะ
เพราะดาวอาทิตย์นี่ถ้าทางสากลทางของฝรั่งเนี่ยเขาก็จะใช้ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวทายทาง10 ลัคน์เขาก็ใช้ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวลัคนาเช่นกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใช้ดาวอาทิตย์เป็นตัวลัคนาเนี่ยเขาบอกใครที่ดาวอาทิตย์นะครับและดาวจันทร์นะครับแล้วก็เลข5
ค่ะ
3ตัวนี้ถ้าเสียนะครับหมายถึงอายุสั้น
ค่ะคือดาวอาทิตย์ดาวจันทร์แล้วก็
นะครับ อาทิตย์เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเปรียบเสมือน
ดาวพฤหัส ค่ะ
รากแก้วของต้นไม้ส่วนดาวจันทร์นี่เขาเปรียบเสมือนแก่นนะครับส่วนไอ้เลข5นี่เขาเปรียบเสมือนกับผลของมัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์จะดีหรือไม่ดีเขาดูที่ดาวอาทิตย์ นะครับแล้วก็จะมีหลักทรัพย์ฐานะสุขภาพจะดีไม่ดีเขาดูที่ดาวจันทร์
ค่ะ ดูที่ดาวจันทร์ค่ะ
จะประสบความสำเร็จมั่งคั่งหรือตำแหน่งหน้าที่ดีไหมมีคนนับหน้าถือตาต่างๆไหมดูที่ดาวพฤหัสนะครับ
ดาวพฤหัสค่ะถ้าสามดาวดีก็ชีวิตก็ดี
ครับผมเขาก็จะบอกเลยว่าปีนี้ใครเกิดมาดวงชงหรือไม่ชงชีวิตดีไม่ดีเขาดูดาวพฤหัส
นะคะ พฤหัสค่ะ
ครับดาวพฤหัสปีนี้เป็นอะไรกับตัวมัน
ค่ะ
นะครับก็จะรู้เลยว่าปีนั้นเพราะนั้นดีกว่าที่มาว่าอันนั้นชงอันนี้ชงให้ชงดูเลยดาวพฤหัสเนี่ยถ้าปีไหนพฤหัสเป็นอริมรณะก็คือเป็น6นะครับเป็น6เป็น8 นะครับแล้วก็เป็น12 กับตัวมันอย่างเงี้ย
ค่ะ ตัวมันเองค่ะ
อย่างเงี้ยถือว่าปีนั้นคุณไม่ดี
ค่ะ
นะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือมีดาวบาปเคราะห์ก็คือมีเลข7เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยบาปเคราะห์แล้วก็เลข8นะครับถ้ามาทับพฤหัสก็ปีนั้นคุณก็ไม่ดี
ดาวเสาร์ค่ะ ค่ะ ค่ะมีปัญหาแน่ๆค่ะ
ครับผม แต่ถ้าถามว่าเดือนไหนดีหรือไม่ดีดูดาวอาทิตย์
ค่ะ
อาทิตย์จะโคจรราศีละประมาณ1 เดือน
ค่ะ
ถ้าดาวอาทิตย์โคจรเป็นอริมรณะวินาศกับตัวมันหรือโคจรไปเจอดาวอังคารเจอดาวเสาร์เจอราหูนะครับเนี่ยราหูเลข8เจอมฤตยูอย่างเงี้ยไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าช่วงเดือนนั้นนะคุณมีปัญหาแล้วอยากจะรู้ว่าในเดือนนั้นวันไหนดีไม่ดีดูดาวจันทร์
ค่ะ
ดาวจันทร์โคจรเป็นอะไรกับตัวมันและโคจรเป็นอะไรกับอาทิตย์
ค่ะ
นี่คือเราไม่รู้เวลาเกิดแต่ถ้ารู้เวลาเกิดจะเห็นว่ากลุ่มดาวนี้โคจรเป็นอะไรกับลัคนา
ค่ะ ลัคนาค่ะ
นะครับมันก็จะบอกความวิถีชีวิตของเราขึ้นไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเห็นว่าดวงนี้อาทิตย์นะครับอยู่ที่ราศีพิจิกราศีพิจิกนี้เป็นราศีมรณะของลัคนาโลก
ค่ะ
ใครที่เกิดราศีนี้ชีวิตมักจะต้องพลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับจะได้ดีต้องไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลจะเห็นว่าดวงคนนี้ดาวอาทิตย์อยู่เรือนราศีพิจิกนี้คือดาวอังคารเป็นเจ้าเรือน
ค่ะ ค่ะ
ดาวอังคารไปอยู่ที่ราศีเมษเลข3เนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าอยู่ที่2 องศา
14
14 ลิบดาเกาะนวางลูกแรก
ที่หนึ่งค่ะ
นะครับเป็นวรโพธนวางก็คือได้ตำแหน่งตัวมันเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่ราศีนี้โดนตียางลูกพิษนะครับโดนตียางลูกพิษถือว่าให้โทษนะครับแล้วก็มาดูว่า
ค่ะ
ถ้าวางลักเนี่ยดาวอาทิตย์เป็นลักดาวอังคารเนี่ยถือว่าเป็นเรือนที่6กับมันก็คือเป็นอริกับตัวมัน
เป็นอริกับดวงอาทิตย์ค่ะ
ทีนี้อริตัวเนี้ยมันไม่เท่าไหร่จะเห็นว่าเขามีดาวมฤตยูเนี่ยเลข0เนี่ยครับเล็ง
เล็งค่ะ
จะเห็นว่าองศานี่เท่ากันเลย
ทับกันเลย
ไอ้นี่ 2.14 นี่
ค่ะระวังเลยค่ะ
2.44 แสดงว่ามฤตยูเนี่ยเล็งดาวอังคารเนี่ย180 องศาตรง
ค่ะ
ถือว่าเป็นดาวที่ให้โทษร้ายแรง
เบียนค่ะเบียนดาวค่ะค่ะ
นะครับถือว่าเบียนนะครับจะถือว่ามฤตยูดาวมฤตยูกับดาวอังคารเนี่ยถ้าเล็งกัน นะครับเล็งกันหรือกุมกันหรือเป็นมุมหักนะครับเป็น4เป็น10นะครับโดยองศาเท่ากันเนะลูกนวางเดียวกันเนี่ยอันตราย
อันนี้ก็อยู่เนี่ยเป็นของวินาศ
ครับดวงอย่างนี้ก็เรียกว่าดวงอุบัติเหตุผ่าตัดคดีความหรือตายผิดปกติ
ตายผิดปกติหรือตายโหงใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
นะครับนะครับตายผิดปกติจะเห็นว่าดาวคู่นี้เล็งกันสนิท
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งดาวอังคารนี้คือตัวเจ้าชะตาด้วยเพราะเราใช้ดาวอาทิตย์เป็นตัวทาย
ค่ะ แผนลัคนาค่ะ
แทนลัคนาเขาเพราะฉะนั้นตำแหน่งดาวอังคารก็ถือว่าตัวเจ้าชะตาเนี่ยต้องระวังการผกผันหรือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน
ไม่คาดฝันค่ะ
แล้วเขามีดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์เนี่ยทำมุมเล็งกับราหูเกือบจะเท่ากันเช่นกัน
ราหูค่ะ อ๋อ
เห็นไหมราหู 5.55 นะครับเสาร์
5.55
9.17 เกือบเท่ากันไอ้ดาวคู่นี้ถ้าเล็งใครในพื้นดวงไอ้เสากับ8เนี่ยอายุสั้นเช่นกัน
17 ค่ะเธอตายผิดปกติเช่นกันค่ะอายุสั้นด้วยค่ะ
นะครับ ครับผมระวังตายผิดปกตินะครับ พระเจ้าตากท่านก็เล็ง
ค่ะ
พระนเรศวรท่านก็เล็ง
ค่ะ
รัชกาลที่8ท่านก็เล็ง
ค่ะ
นะครับและตอนนี้ดวงนี้ก็เล็งอยู่เช่นกันเพราะฉะนั้นใครที่มีดาวคู่นี้อยู่อย่าได้ประมาทในชีวิตนะครับเนี่ย 7 กับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
8เนี่ย
ในดวงนี้มีสองจุดด้วยกันดาวเบียด
คือดวงวันนี้ มี2จุดที่เล็งกันอยู่นะครับและตัวหนึ่งก็คือมี3เล็งกับมฤตยู 2จุดนี่คือดาวที่เกี่ยวกับตายผิดปกติทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ อาหารอยู่ ค่ะ